ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ยสองร้อยบาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ พี เอส ไฟว์ Spider-Man สอง Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ มาอัพค่าพลังนะครับผม มาคัตตูรานนะฮะ มาคัตตูราม โอเค ของอินเตอร์มิลานนะ อยู่ในแพ็คของอิตาลีครับนะครับผม อยู่ในแพ็คของอิตาลีครับนะฮะ มาคัตตูราม โอเค ตูรามกองหน้านะ กองหน้าสายวิ่งนะครับผม ตัมมี่รันเนอร์สายวิ่งสายวิ่ง ความเร็วถือว่าใช้ได้อยู่นะนะ โอเค อัพเลเวลกันก่อน อัพเลเวล โอ้โห เกลี้ยงเลยว่ะ เกลี้ยงเลยว่ะ แต่ก็ดีนะครับผม มีพวกแบบนี้มาให้เล่นก็ถือว่า โอเค นะ โอเค อัพ stat นะครับผม อัพ stat สูตรนะจบสกอร์แปดฮะ จบสกอร์แปดเปิบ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 อืม ก็ไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะนะนะจบสกอร์แปดครองบอลสี่ฮะ ครองบอลสี่อืม ก็ไม่ได้เยอะอยู่ดี เด็กสิบสองนี่ตรงนี้เลยเยอะนะ เด็กสิบสองฮะสิบสองใส่ไป ใส่ไป โอเคแปดสิบนะฮะ โลเวอร์สี่โลเวอร์ใส่ไปสี่ใส่น้อยจังวะนะเดี๋ยวนะโลเวอร์ใส่ไปสี่แล้วก็ aerial สี่ฮะ aerial สี่หมดนะครับผม หมดแล้วมีสีฟ้าไหม ไม่มีว่ะ ไม่มีขึ้นสีฟ้าว่ะ overall เก้าสิบสามก็ไม่ได้เยอะนะเก้าสิบสามก็ไม่ได้เยอะ boost ได้เก้าสิบหกนะครับผม boost ได้เก้าสิบหกดูซิว่ามีตรงไหนขึ้นไหมนะสายวิ่งสายวิ่งอ่ามีจบสกอร์แปดสองจบสกอร์แปดสองจ่ายบอลนะจ่ายบอลเจ็ดสองโอเควู speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าสิบได้อยู่นะ ได้อยู่นะนะอาจจะไม่ได้แบบจี๊ดมาก แต่ก็ถือว่าขึ้นเก้าสิบนี่ถือว่าโอเคนะผมว่าถ้าขึ้นเก้าสิบก็ถือว่าเร็วนะฮะเก้าสิบแข็งแกร่งเก้าสิบเดี๋ยวนะ เร็วด้วยแข็งแกร่งด้วย เชี่ย ไม่มีใครเบียดได้เลยนะทั้งนั้นนะ เอาจริงเบียดลงยากเหมือนกันนะ นะฮะถ้าถ้าเร็วด้วยแข็งแกร่งด้วยเนี่ยเบียดลงยากนะ นะฮะเลี้ยงบอลนะเลี้ยงบอลไปสองโอเคนะถือว่าน่าเล่นพอสมควร นะมีความเร็วมีแข็งแกร่ง คนนี้นะมาคัตตูราม skill มีหมุนตัว chop turn cut behind turn มี sole control มีโมงปั่นโค้งชิปบอลยิงไกล ยิงท่ายากแล้วก็แทงบอลทะลุช่องว่ะ มี skill แทงบอลทะลุช่องเพิ่ม skill ได้นะ นะครับผมเฮ้ยได้เรื่องอยู่นะ นะสำหรับมาคัตตูรามโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ อัพค่าพลังนะครับผมมาคัตตูรามก็ถือว่า เป็นตัวหนึ่งที่ ที่ก็ก็ถือว่าน่าเล่นนะมี มีความเร็ว นะแล้วก็แข็งแกร่ง นะคือแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเร็วก็เร็วไปเลยจะจะไม่ค่อยแข็งถ้าแข็งแกร่งก็คือแบบจะช้าแต่คนนี้เนี่ย ความเร็วมีแข็งแกร่งมีเก้าสิบก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.